เห็นกันทั่วโลก ถูกกระชากมงกุฎกลางเวที ปัจจุบัน จุ๋มแสงระวี หลังลาวงการนาน 30 ปี ยังสวยไม่สร่างสมตำแหน่ง อำลาวงการไปนานจนหลายคนบ่นคิดถึง สำหรับ ‘จุ๋มแสงระวี อัศวรักษ์ มิสไทยแลนด์เวิลด์ประจำปีพุทธศักราช 2529 ซึ่งเป็นปีที่มีการกระชากมงกุฎกลางเวที ได้เป็นตัวแทนสาวไทยไปประกวดมิสเวิลด์ปี 1986 ที่อังกฤษ นาทีเพื่อนนางงามไม่พอใจในผลตัดสิน จึงกระชากมงกุฎจากศีรษะของแสงระวีไปให้นางงามรองอันดับหนึ่ง ขอสงวนชื่อ ซึ่งหลังจากได้คว้ามงกุฎมิสไทยแลนด์เวิลด์เมื่อปี 2529 แล้ว เธอได้รับการติดต่อจากค่ายเพลงคีตาให้เป็นนักร้องในสังกัด ออกอัลบั้มแมงมุมขยุ้มหัวใจ เมื่อปี 2534 ซึ่งประสบความสำเร็จอย่างมาก โดยมีเพลงอย่างแมงมุม แม่มด จากนั้นปี 35 ก็ออกอีกอัลบั้มคือพยัคฆ์สาวแสงระวี นอกจากนี้ ‘จุ๋มแสงระวียังมีผลงานละครหลายเรื่องอาทิ ระบำไฟ ดวงตาสวรรค์ ภรรยานอกกฎหมาย ตะกายดาว แม่เบี้ย และเหลี่ยมลูกไม้ หลังจากหมดสัญญากับคีตาแล้ว ‘จุ๋มแสงระวีก็หายหน้าหายตาไปจากวงการ โดย ‘จุ๋มแสงระวีในวัย 51 ปี แต่งงานแล้ว และมีลูกชายหนึ่งคน ที่ปัจจุบันกำลังศึกษาต่อที่มหาวิทยาลัยที่ประเทศสหรัฐอเมริกา ถ้าเอ่ยชื่อสาวเช็คในอดีต ก็จะต้องมีชื่อของ ‘จุ๋มแสงระวี อัศวรักษ์ติดโผอยู่ด้วย เนื่องจากเธอเคยเป็นมิสไทยแลนด์เวิลด์ปี 2529 และยังเป็นสาวเช็คคนแรกๆของยุคนั้น อีกทั้งยังมีอัลบั้มและเป็นเจ้าของเพลงดังอย่างแม่มดและแมงมุม จากวันนั้นจนถึงวันนี้ก็เป็นเวลาเกือบ 30 ปี ที่ ‘จุ๋มแสงระวีเก็บตัวเงียบไม่ออกสื่อ แต่ล่าสุดในงานกาล่าพรีเมียร์ภาพยนตร์แอนิเมชัน9ศาสตราที่ผู้อำนวยการสร้างคือคุณออสผู้เป็นสามี ‘จุ๋มแสงระวี ก็ได้มาร่วมงานดังกล่าวด้วย และการเปิดตัวต่อหน้าสื่ออีกครั้งของเธอก็สร้างความฮือฮาให้กับหลายคนไม่น้อย และแม้เวลาจะผ่านมานาน แต่ความสวยของอดีตสาวเช็คชื่อดังก็ยังดูสวยสมวัย ยุคนางงามกระชากมงกุฎ การประกวดมิสไทยแลนด์เวิลด์ปี 1986 ครั้งที่ 2 เกิดการชุลมุนขึ้นบนเวที ขณะที่ผู้ชนะเลิศได้รับการสวมมงกุฎและกำลังยืนยิ้มให้กล้อง จู่ๆไฟก็ดับพรึบลง ทั้งๆที่กำลังมีการถ่ายทอดสดทางช่อง 3 แสงระวี อัศวรักษ์ตัดสินใจหยุดรับงานแสดงในทุกๆด้าน และอำลาวงการบันเทิงไปในช่วงปลายปีพุทธศักราช 2536 หลังจากประสบความสำเร็จในฐานะนักแสดงและนักร้อง